จังบ่มันจังบ่
บ่ทุกข์
ห้ำฮ้อนนำเขาน่ะอืมเขาอยากได้ตัวเขาจังเอาไปทานกับเขาไปว่าซั่นเด้อย่าไปคืนน้ำมันพอได้อยู่พอได้เซาก็พอว่าซั่นดอกเกิดฮอดหลายๆแม่ออกเอ้ยกินข้าวก็บ่แซ่บนอนก็บ่หลับพ่ออยากเอาพ่ออยากเอาหน้าหมู่เจ้าบายใส่ข้าวกินพุ่นน่ะ
อืม จังแม่นเด้
อันนั้น
จังแม่นเด้
ขอขออนุญาตถามวันพุธนี้ว่างบ่เจ้าค่ะเพล
วันพุธมันตรงกับมื้อใดวันที่เท่าใด
มื้อฮื้อ
โอ้ยบ่วันที่วันที่
วันที่หก
ห้าหกเจ็ดบ่ว่าง
โอ้
ห้าหกเจ็ดบ่ว่างเพราะว่า
ว่าแต่ว่างสิมนต์มาฉันหาร
โอ้ยบ่ได้มื้อนี้ก็ว่าสิมาฉันอยู่พี่เดิ
สั่นจังได้จังว่าคัน
บ่หักอันมันโอ้ย
บ่คันโทรมาแต่เช้าก็สิจัดข้าว
มันมีเวียกหลายว่าลงมาเทิงรถไฟก็บ่ได้นอนอันนั่งตู้นอนอีเทิงอันผู้เทิงหัวนอนข้อยก็อั่นลูกเป็นไข้ลูกเป็นไข้เมียนอนเทิงเทิงผัวนอนทางล่างอืมบัดผัวก็นอนเฉยบ่เอาฮอดลูกลูกฮากแอฮากแอ่นอยู่ว่าซั่น
เออ
ไห้ขึ้นก็ว่าจั่งซั้นโอ้ยบัดนี้ผู้ทางข้างนอนโกนเคิกคือบ่ได้เว้าพื้นเขาเด้แม่ออกได้ยินแต่เฮานี่ล่ะ
เออ
เห็นบ่มันบ่มีคนดีร้อยเปอร์เซ็นต์ดอกแต่ข้อยก็ยังบ่ว่าเจ้าของเป็นคนดีคันแม่นข้อยเป็นคนดีข้อยบ่เว้าพื้นผู้อื่นสู่เจ้าฟัง
เออ
มันยากตัวนี่ล่ะบ่มีเป็น
เออเดี๋ยวมาพอ
บ่ในโลกนี้บ่มีผู้ใดเป็นคนดีดอกบ่มีผู้ใดดีเบิดดอกคันสิชั่วต้องชั่วให้เป็นเด้แม่ออกต่อหน้านี้